โอเคครับ จะมาอัปเดตที่เราเพาะเมล็ดคางคกเหลี่ยมไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู มือดำเพิ่งทำงานเสร็จครับ อ่า ให้ดูว่า รากเขาแทงออกจากเมล็ดมาแล้วครับ ที่เห็นตอนนี้ก็คือมี โฟกัสให้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดเมล็ดแน่ๆครับที่งอก ไม่ใช่รานะครับ ขาวๆที่เราเห็นนะ คือรากเขา โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ พรุ่งนี้น่าจะเห็นต้นงอกแบบเต็มๆแล้ว โอเคครับ